รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีหนีห่าวค่ะ
สวัสดีหนีห่าวครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Traveling with Science รายการท่องเที่ยวที่ทำให้ทุกคนเห็นว่าจริง
วิสไซ
ๆ แล้ว วิทยาศาสตร์อยู่รอบตัวเราค่ะ
ใช่ครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่เราสามารถจับต้องได้ง่าย ๆเลย
อืมค่ะ เอ๊ะทำไมวันนี้ใส่ชุดแบบนี้แล้วล่ะคะเนี่ย
ก็เพอเทปที่แล้วไปซื้อมาไง
โอ้ใช่ใช่เห็น
ไม่ได้เราเห็นเขาใส่แล้วไม่ยอม
เห็นพี่แพมใส่สวยนะคะ ก็เลยอยากใส่บ้าง
แต่เขาบอกวันนี้เป็นชุดฮ่องเต้ฮะ
อืมค่ะ
แต่จริงๆแล้วเป็นไทเฮา
เอาล่ะย้อนความไปถึงเทปที่แล้วกันบ้างนะคะ เมื่อวาน เมื่อวานนะคะ เราก็ได้ความรู้มากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถตุ๊กๆนะคะ
ใช่ ใช่
ก๊าซ แอล พี จี แล้วก็ เอ็น จี วี
ใช่ แล้วก็ธูป
อันตรายจากควันธูป
ใช่แล้วก็ใช่ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นเกาลัด
ใช่ประโยชน์จากเกาลัดค่ะ
ใช่
วันนี้เนี่ยยังมีความสนุกสนานแล้วก็เก็บสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์มากมายเลยค่ะ
ใช่ครับ
นะคะ คุณผู้ชมต้องติดตามชมค่ะ เอาล่ะน้องท็อปได้เวลาที่เราจะตะลุยเยาวราชกันต่อละ
ตะลุยต่อต้องกินให้หมดเยาวราชพูดเลยฮะ
อืมตอนนี้เนี่ยท้องฟ้ามืดละ สีสันของแสงไฟเยาวราชเนี่ยโหสุดยอดมากๆเลย
ใช่ฮะ สื่อสารของร้านทอง
โอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวไปดูกันไหมโอเคค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปตะลุยเยาวราชกันต่อเลยค่ะ
ใช่ครับไปเลย
พี่แพมโน้พี่แพมอายุเยอะแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
ก็เดี๋ยวก็เดินเดี๋ยวก็แป๊บนึงก็นั่งตุกๆอีกแล้ว
ก็ทำไมอะเยาวราชมันตั้งยาวเนี่ย ขอไปครึ่งทางแล้วเดี๋ยวเราลงไปเดินกันต่อ
เวลาพี่ทำอะไรก็ต้องทำให้สุดดีเดินให้หมด
ฉันใส่ส้นสูง
หนูก็ใส่ส้นสูง
ไม่เป็นไรแหมฉันออกตังเกียร์พลนะ
อ๋อโอเคงั้นไม่บ่นแล้วออกตังค์อะไม่บ่นแล้ว
โอเค โอเค แค่นี้แหละ จบ อันนี้ก็ใช่ อันนู้นก็ใช่ ผู้ชายไม่ใช่
จริงๆเวลานั่งรถยาวเอามือออกไปนะอันตรายนะ
ทำไมโอ้เวลานั่งรถอย่าเอาอะไรอวัยวะออกไปข้างนอกเด็ดขาดนะคะเพราะว่า
ใช่ ผมก็ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวผมมันเกี่ยวคันอื่นไง ผมน้องยาวจะตาย
จ้าแต่ว่าเอาจริงๆเอาสาระก็คือการยื่นอวัยวะออกไปข้างนอกเนี่ยมันเสี่ยงต่อการโดนเฉี่ยวชน
ใช่ นี่เราก็ติดไฟแดงอยู่นะฮะ ก็ดีแล้วที่ทำการตามกฎจราจรก็คือไม่ฝ่าไฟแดง
ใช
ตอนนี้มีอะไรก็พูดก็พูดไป
่ ใช่จ้ะคือตอนนี้ก็คนเริ่มคึกคักแล้ว
ใช่
เห็นได้จากรถเยอะแยะเลยแล้วคนก็เดินไปเดินมาเพราะมันใกล้เทศกาลแล้ว
ใช่ครับ
อืม
อีกอย่างหนึ่งจะเห็นได้ว่าชาวต่างชาติที่นี่เยอะจริงๆ
ใช่
เพราะว่าเขาให้ความสนใจด้วย
เขาก็
คนไทยเองก็อย่าอย่าแบบอย่าละเลยนะ
เขา
อย่ามาอย่ามองมามาแต่แต่แต่
อืม ได้ได้ได้
อย่าคนไทยเองก็อย่าหมางเมิน เพราะที่ที่ที่เที่ยวที่ของไทยนี่คือที่เที่ยวที่ดีที่สุดแล้ว
อ่า ใช่ไม่จะบอกว่าไม่ใช่ดีที่สุดคือจะหมายความว่าเป็นวัฒนธรรมที่ดีที่สุดของจีนรวมไว้อยู่ที่นี่อืม
อ่าอ่าใช่ ใช่ไม่ต้องไปที่จีนเลย ที่กรุงเทพนี่แหละ
ใช่อ่าถ้าอยากกินอาหารอร่อยอร่อยอยากจะได้ผลไม้นำเข้าจากจีนอ่ะที่นี่มีหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเครื่องเทศก็ด้วย
ใช่ ใช่ ใช่ฮะ
ยาก็ด้วยนะอืม
ยิ่งคนขายเป็นคนไทยใจดีทุกคน
แน่คนไทยเชื้อสายจีนใจดีน่ารัก
ใช่ครับ ไม่ว่าใครใหญ่
ไม่ว่าใครใหญ่แถวนี้นะใครใหญ่ เอาต่อสิอะไรใหญ่
รู้ไหมว่าฉันใหญ่ ใหญ่จนข้าวนี่แหละ
เอาใหม่ก็
เอาไปร้องอะไรอีกอ่ะ
เอาอะไรเอาอะไรเดียวที่เป็นจีนจีนนะ
เทียน
มี ยังเชียหัวเชียมีมี
พอพอพอสงสารพี่คนขับตุ๊ก
เอาอีกลูกอีกเพลงอีกเพลงนึงชอบเพลงนี้มากเลยกี่เผานี่มีความลับใช่ไหม
กี่เผา
นี่มีความลับใช่ไหมกี่เผานี่มีความลับใช่ไหม
ร้องไม่ตายอ่ะ โหพี่แพมถึงแล้วลงมา
ไหน
ลงมา
ถึงแล้วเหรอ
ลงมา
โอ้ my god ถึงแล้วจริงๆด้วย
ก่อนไปก็ต้องร้องเพลงก่อน
อะไรดีอะ
หนุ่มฟอหล่อเฟียวมีผมคนเดียว
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยว ผมคนเดียว
รูปหล่อจริงนะเนี่ย
รูปหล่อจริง อะ
เมื่อกี้แว่นไปเยาวราช
เมื่อกี้แว้นไปเยาวราชสาวๆถามกราด
เฮ้ย
อาแปะ
รายการ Traveling ใช่ไหมเนี่ย
เอา เอ้า พี่ไปแล้วเหรอ
อ้าวจ่ายตังค์ยังอ่ะ
ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลย
อ้าว
<laughs>